สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ในช่วงระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเรานะคะก็จะมาพูดถึงแนวโน้มทิศทางของดวงชะตาสำหรับแต่ละลัคนาราศีเพื่อให้คุณได้ฟังเป็นไกด์ไลน์ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็สามารถนำเอาคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะดวงชะตาของคุณในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่คุณได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงกันเลยทีเดียวมีดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะที่ยกย้ายเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตาดาวพระศุกร์ดาวพระพฤหัสดาวพระราหูดาวพระเสาร์ก็ส่งแรงกระเพื่อมต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างมากหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะคะในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องรับผิดชอบงานใหญ่งานสำคัญค่ะบางคนที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรของภาครัฐหรือภาคเอกชนหรืออาจจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะต้องขอความร่วมมือขอการอนุเคราะห์จากคนที่มีขั้นมีตำแหน่งนะคะจะเกี่ยวข้องในลักษณะนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีการประเมินมีการตรวจสอบมีภาครัฐภาคเอกชนมาดูงานหรือได้ทำงานอะไรบางอย่างเพื่อส่งออเดอร์ให้กับภาครัฐภาคเอกชนอย่างนี้เป็นต้นค่ะมันจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกันในแง่มุมของการทำงานนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องใช้จังหวะนี้แหละเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับหน่วยงานของตัวเองใช้ความรอบคอบอย่าทำงานให้ผิดพลาดจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำได้มันก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณเป็นอย่างมากแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดในระหว่างการทำงานมันก็อาจจะตกเป็นเป้านะคะหรือว่าเป็นที่จ้องมองเป็นที่จับผิดของผู้หลักผู้ใหญ่ได้เช่นเดียวกันค่ะในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์คะมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน support เป็นช่วงที่เขาคอยมองคอยประเมินดูผลงานดูศักยภาพของคุณเหมือนกันนะไม่ได้หมายความว่าเขามองเพื่อจ้องจับผิดนะคะเขามองเพื่อที่จะรอดูว่าคุณมีศักยภาพในด้านใดคุณมีความพยายามมากน้อยแค่ไหนคุณเอาใจใส่กับสิ่งสิ่งนั้นอย่างไรเนี่ยแหละค่ะมันเป็นช่วงที่เขากำลังมองเพื่อประเมินอะไรบางอย่างนะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระแวดระวังให้มากนั่นก็คือให้ระมัดระวังความผิดพลาดงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร งานที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขข้อตกลงหนังสือสัญญงสัญญาต้องดูให้ดีค่ะ มันอาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดมันอาจจะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นจนบางครั้งบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องกลับมาแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาเงื่อนไขข้อตกลงรวมไปถึงลมปากของใครเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อนะว่าเขาจะทำตามที่เขาพูดใครมารับปากอะไรกับคุณโดยที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีพยานหลักฐานรับรู้เนี่ยอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนในแง่มุมของการเงินการทองกันบ้างค่ะสิ่งที่ส่งผลอย่างเด่นชัดต่อด้านการเงินการทองเลยนะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีโชคมีลาภจากคำพูดการสื่อสารการเจรจา วาจาพารวยปากพารวยค่ะชาวสิงห์คะเป็นจังหวะที่คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ คุณไปขอลดราคาก็ได้ลดนะคะหรือว่าคุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับมาไปขอผ่อนผันไปขอต่อรองอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามนั้นคือวาจาคำพูดของคุณมันค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าเชื่อถือมีความหนักแน่นแล้วก็ได้โชคจากคำพูดด้วยนะคะรายรับรายได้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ยังมีความสม่ำเสมออยู่มากคนที่ทำธุรกิจนะคะก็จะมีความหมุนเวียนคล่องตัวคนที่เป็นพนักงานประจำก็ยังสามารถที่จะประคับประคองชีวิตของตัวเองไปได้ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังในจังหวะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้คือมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายเงินเกินตัว ใช้จ่ายไปกับเสื้อผ้า ความสวยงามความหรูหราความสะดวกสบาย นะคะคุณอาจจะมีการใช้เงินเพื่อเอ่อซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเองหรือใช้จ่ายเงินเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความดูดีอ่ะดูดีขึ้นในสายตาของคนอื่นเพื่อให้คนอื่นเขายอมรับอ่ะอันนี้ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะอย่าเผลอไปใช้จ่ายเงินตามอารมณ์หรือว่าอย่าเผลอไปตามกระแสตามความนิยมตามแฟชั่นมากจนเกินไปแล้วก็ช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะเพราะมันอาจจะไม่ได้คืนอย่างที่บอกไปว่าใครมารับปากคุณอะไรยังไงอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะทางด้านการงานแล้วก็การเงินเลยนะคะต่อมาก็ต้องระมัดระวังของเสียของพังค่ะอาจจะเจอกับ เอ่อข้าวของเครื่องใช้ที่คุณจะต้องซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอาจจะเป็นลักษณะที่ทีวีแอร์หรือเครื่องซักผ้าเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยค่ะ ต่อมามาพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ หากเราจะพิจารณาที่คนโสดก่อนนะคะ มีเกณฑ์ที่คนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้เจอกับคนที่ถูกใจผ่านกิจกรรม หรือผ่านหน้าที่การงานผ่านการเรียนการศึกษาแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะเจอกับคนที่มีอายุมากกว่าก็ได้ หรือคนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่มีนิสัยจริงจัง มีเป้าหมายในชีวิตเป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึกรอบคอบในชีวิตมีเหตุมีเหตุมีผล เป็นผู้นำได้เนี่ยประมาณเนี้ยชาวสิงห์จะได้เจอคนลักษณะนี้นะคะ ซึ่งถือว่าดีเลยทีเดียว ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของอนาคต มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นได้วางแผนลงทุนร่วมหุ้น หรือบางทีอาจจะได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้วางแผนแต่งงานแต่งการ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วก็ได้วางแผนมีบุตรมีลูกก็ว่ากันไป คือจะมีข่าวจะมีข่าวดีแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพกันบ้างนะคะ โดยรวมแล้วไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ดูแลในเรื่องของอาหารการกิน การนอนหลับพักผ่อนการออกกำลังกายของตัวเองดีอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงพักฟื้นเพิ่งผ่าตัดผ่าเจาะมาเพิ่งป่วยเพิ่งหายป่วยได้ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นจังหวะที่ร่างกายพักฟื้นได้ดีนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็มีนิดเดียวค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการเวียนหัวนะคะ ปวดหัวบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้ระมัดระวังในจุดนี้อย่าหันซ้ายหันขวาเร็วจนเกินไปเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็คือชื่อเสียงค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่แบบลับๆ โดยที่เขาไม่เปิดเผยตัว หรือบางทีนะคะ ก็อาจจะมีการติดต่องานจากทางไกลทางต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์จะมีเกณฑ์เด่นมากๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือสภาวะกดดันจากที่ทำงาน นะคะ แล้วก็เรื่องของการทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างรอบตัว การที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ได้ดั่งใจในในบางเรื่องบางราว อย่างเช่นคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วมันไม่เป็นไปตามที่คุณคิด อันนี้จะเป็นปัญหาแล้ว คุณอาจจะรู้สึกเฟล รู้สึกไม่ดี หรือบางทีนะคะ มันอาจจะมีสภาวะต่างๆที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ เอ่อ เกิดความเครียดเกิดความกดดันโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวนะคะ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะ มันจะกลายเป็นความเครียดสะสมและส่งผลต่อสุขภาพในด้านต่างๆได้นะคะ ก็คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ